สวัสดีครับสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์ทศครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เดี๋ยวจะพา มาดูปลาตัวใหญ่ที่ นายพลาน ลุ่มแม่น้ำมูลชีชีมูล นายพรานยะ นะครับไป จับมาได้ด้วยการใส่อะไรครับ
ใส่เบ็ดจมครับ
ใส่เบ็ดจมนะครับอ่าใส่เบ็ดจมนะนี่ครับ ผลงานเอาถือ
เอา
นี่ปลาอะไรเขาเรียกว่าปลาอะไรเอา
ปลาอะไรแม่
ภาษาไทยปลาอะไรปลาหางแดงบ่
ปลากดข้างฮะ
นี่ครับ ปลากดคังบ่ ปลากดนะครับ เอาจับดูซิใหญ่ขนาดไหน
เนยระวังไอ้ของไอ้กีเอ้ยในเด้อบอลเงียงไอ้
ระวังเงียงนะวันเนี่ย
เงียกระตามือดองอะไรเลยได้เนย
นี่ กระตาได้ไหมเนี่ยนี่ครับ
ไอ้กระเบียดเด้เลย
เนย ไม่อยากจะโอนแม่นะเน่
ไอ้มักนิดโดดอันนี้
อ๋อ
อันนี้ไอ้ทำมุดช่องที่เป้ากระเบียดโดดแน่เลยนี่
นี่ตาย นี่ครับเมื่อกี้พูดว่านี่นี่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรนี่ภาษาไทยนี่ กล้วยบดิงเออ อันนี้เขาเรียกว่า
เงี้ยงเงี้ยง
อะไรนะเขาเรียกว่าหูมันบอก
เงียง
นี่เงี่ยงเงี่ยงภาษาไทยภาษาสวยว่าเงี่ยง น้องจับเมื่อตะกี้เวลามันดีดดีดเข้าเลยเงี่ยงมันจะบึ นี่นี่หูมันจะ
อะไรบ้าง
หูมัน มันจะสะบัดแล้วมันจะทิ่มเมามืออันตรายนะครับ จับได้ตอนเช้าใส่เบ็ดจมครับ ดูฮะดูดูใหญ่กว่าแขนผมอีก นี่ครับแสดงว่าธรรมชาติบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์นะครับเมื่อวานได้กุ้งตัวใหญ่ครับ วันนี้ได้ปลาคัง ปลาคังเนาะ นี่ครับ ธรรมชาติหมู่บ้านช้าง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแต่ตอนนี้น้ำ เริ่มจะท่วมข้าวแล้วนะฮะ นี่ฮะ ใหญ่มากครับผม ประมาณสักสองโลได้ครับเดี๋ยวดูจับก่อน ฮึบ อึ๊ โอ้ก็ โลกว่าๆเกือบสองโลครับเกือบสองโล สองโลมั้งนี่ ตัวใหญ่มากครับ
ตะบะตุกมันกลอยอะไร
ไหนตะบะ
ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว
โอเคไอ้กลอย
ไหน
ปลา
อืม
โอ้นี่ฮะเบ็ด
ได้ปลาแม่
นี่ใส่เบ็ด
ยาย
อืมระบุดหรอแล้ว
เบ็ด
เอาไปไปเก็บก่อน
นี่ครับผม ปลาโตใหญ่ ปลาตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ก่อน ว่า ใส่ยังไง นี่นี่ก็กำลัง
ยายกินด้วยเด้อ
เช็ดทำความสะอาด
คน
อุปกรณ์
คนรู้สดได้ดอนบอดไอ้เจาะเขาหน่อย
นี่แค่นี้เองครับ ใส่ กี่คันนี่หนึ่งสองประมาณยี่สิบคันถึงไหม
ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบคันครับ ประมาณยี่สิบคันยี่สิบคันพอดีเนาะยี่สิบคันได้หนึ่งตัว
ยี่สิบกว่านิดๆ
ยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
โอเค
ประมาณเนี้ย ได้ หนึ่งตัวใหญ่แสดงว่าปลาเยอะอ่ะปีนี้ปลาเยอะ ว่าตอนนี้น้ำน้ำจาก ทางเหนือนะครับน้ำจาก
น้ำก็ขึ้นแรงแรง
โคราชนะครับแถว ทางพนมดงรักนะครับไหลมาแล้วนะครับทางพิมายก็มาแล้วทางพนมดงรักก็มาแล้วน้ำแถวบ้านเราก็เริ่มที่จะ เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ปลามันก็เริ่มไหลมาแล้วครับเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ ปริมาณน้ำนะครับให้ ทุกๆท่านได้ชมนะครับว่าน้ำในตอนนี้มันขึ้นสูงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ
เค
คลิปต่อไปนะนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู วันนี้เราถ่าย ผล ผลงานการใส่เบ็ดของนายพราน ลุ่มแม่น้ำชีมูลหรือพรานยะนะครับให้ชม ยี่สิบ สี่คันนะครับ
ได้บุญเลยแล้วรถบุญพระ
อันนี้อะไรจะบก โอ้
ต่อไปก็มึงนั่งฟัง
นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง
ก็เท่าทีนี้ร้อย
สมชายมณีเอ็มซีศูนย์โค้ดนะครับ อ่ะ
ตาจ้องมันก็ข้างให้ตามันข้างให้
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับลูก ขอบคุณที่ติดตามช่องของเราด้วยอ่ะ
อาลูกมันวิ่งมวยวะน้อยแล้วจะลุ่มกล้ากับจริง
ขอบคุณที่ติดตามช่องของเราด้วยนะ
เอ
แล้วลูกถือ
อ
ดูแล้วมามวยกันเนาะวันนี้ให้บึ้งจะลุ่มวิ่งกล้ากับจริง
อ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ
ดูว่าแม่
สวัส
กำลังลิ
ดีครับ อ่าล้างก่อน
นี่นี่ทบะนี่
ตัวใหญ่มาก
ทบะ มันคือทบะอีกใช่ไหม นี่นี่